แจ้งสิทธิรายเก่าฟังด่วนเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ และรายใหม่เตรียมตัวลงทะเบียน ลงทะเบียนเมื่อไหร่ฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 25 มิถุนายน 2568
และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลและข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนเป็นกลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าหรือจะเป็นรายใหม่ที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 อยู่นั่นเองนะคะในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนทุกท่านก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ทุกท่านเกาะติดกันนะคะว่าจะได้ลงทะเบียนกันเมื่อไหร่สำหรับรายใหม่ที่รอลงทะเบียนนะคะที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก็แจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านก่อนนะคะรายเก่าทุกท่านนะคะที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 นั้นนะคะก็สอบถามกันเข้ามาว่ายังได้รับสิทธิต่อเนื่องอยู่หรือไม่และจะหมดเขตเมื่อไหร่นะคะสำหรับรายเก่าทุกท่านนะคะยังได้รับสิทธิต่อเนื่องและในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ซึ่งสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่านั้นยังได้รับสิทธิต่อเนื่องนะคะในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้นะคะก็จะได้รับ เป็นวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะก็ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะแล้วก็วงเงินค่าเดินทางได้รับ750 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับใช้เดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะคะส่วนอีกหนึ่งรายการที่จะได้รับพร้อมกันในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะคะก็คือได้รับค่า ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา และก็ค่าไฟด้วยนะคะ ค่าน้ำประปาได้รับสูงสุด 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ส่วนค่าไฟนั้นได้รับสูงสุดอยู่ที่ 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ และจะมีอีกหนึ่งรายการที่ได้รับเงินสดนะคะก็คือ วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะคะ เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็จะโอนเงินเข้าให้ในบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรตัวบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิหรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิหรือรับมอบอำนาจที่ใช้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะซึ่งก็จะได้รับเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ค่ะ มาต่อกันที่รายใหม่กลุ่มที่รอการลงทะเบียนอยู่นะคะกลุ่มนี้นะคะก่อนหน้านี้มีการแจ้งจากทางกระทรวงการคลังว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 นั้นต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะซึ่งก็คาดการณ์ว่านะคะจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนไม่เกินเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะใครที่รอลงทะเบียนอยู่นะคะก็เตรียมตัวนะคะอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่มีอยู่แล้วประมาณ 14.5 ล้านคนนะคะกลุ่มนี้แน่นอนแล้วย้ำกันอีกครั้งไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดเพราะทางกระทรวงการคลังจะนำรายชื่อของกลุ่มนี้รายชื่อของกลุ่มเก่านี้นะคะไปคัดกรองคุณสมบัติอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อนซึ่งคาดว่ามีจำนวนอยู่ 10 ล้านคนนะคะรวมถึงกลุ่มตกหล่นจากปี 2565 ก็อาจจะยังไม่ได้ยืนยันตัวตน แต่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์นะคะกลุ่มนี้จะต้องดำเนินการลงทะเบียน ใหม่นะคะซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะคะ และก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขใหม่นั่นเองซึ่งทั้งนี้กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการจัดเตรียมระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 รอบใหม่ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะคะโดยคาดการณ์ว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกันยายน 2568 ดังนั้นบัตรเดิมรายเก่าทุกท่านจะยังได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่องนะคะ ได้รับเหมือนเดิมนะคะ
รับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ จะต้องรอทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งให้ชัดเจนก่อนนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ยังเหมือนเดิมกับปี 2565 ที่ผ่านมาหรือไม่ ถ้ามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่อย่างไรนะคะ ก็จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ ปี 2565 ที่ผ่านมามีกลุ่มผู้มีรายได้น้อยตกหล่นเยอะเลยทีเดียว ก็สำรวจมาจากการแจกเงิน 10,000 บาท กลุ่มแรกเฟสแรกที่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และกลุ่มคนพิการนั้น กลุ่มคนจนจริงๆนะคะที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ไม่เป็นผู้พิการนั้นมีอยู่เยอะเลยทีเดียว ซึ่งสอบถามนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็มีคำตอบว่าไม่ทราบนะคะว่าลงทะเบียนที่ไหนนะคะ และก็หมดเขตเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มคนจนนะคะ ก็อย่าลืมคอยติดตามข่าวสารกันไว้นะคะ ปีนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมาแจ้งและอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ